เดียวแบบไม่รู้
อ๋อ สวัสดีครับพบกันแล้วนะครับผมหัวเลยไปนา Channel นะครับเกษตรมือใหม่ใครก็ทำได้เนาะวันนี้ผมอยู่ที่ตรงนี้คุณพี่อยู่ตรงไหนครับเนี่ย
เขาเขาดินสอครับ
เขาหินซ้อน
เขาดินเขาดินสอ
เขาดินสอ
ครับ
ตำบลใช่ไหมครับ
ไม่ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อตอน
เขาเรียกเขาดินสอ
อำอำเภออะไรครับตรงนี้
อำเภอบ่อพลอยแหละ
อำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรีเนาะ
ครับ
คุณพี่ชื่ออะไรนะครับ
สมศักดิ์และดากุลครับ
พี่สมศักดิ์นะครับเอาผมเรียกพี่คุณสมศักดิ์แล้วกันเนาะ
ครับ ครับ
ควายที่นี่เนี่ยคุณพี่มีทั้งหมดกี่ตัวครับ
แปดสิบตัวครับ
แปดสิบตัว นะครับ ตัวนี้เป็นคุณพี่จ้างเลี้ยงเนาะ
ครับ
จ้างเลี้ยง เลี้ยงมานานหรือยังครับเนี่ย
ยังไม่ได้ปี
อ๋อ เดี๋ยวนะครับนี่คือเป็นเป็นควายทั้งหมดเลยนะครับคุณพี่เนาะ
ครับ
ประมาณแปดสิบตัว นะครับเป็นควายทั้งหมดแปดสิบตัว ก็เป็นเลี้ยงไล่ทุ่งอย่างนี้เลยนะครับคุณพี่
ครับ
เนื้อที่ประมาณกี่ไร่ครับในตัวนี้
ไม่ทราบเหมือนกัน
ตัวนี้เป็นพื้นที่ของของเอกชนหรือว่าเป็นของเจ้าของเขาครับ
เป็นของพวกทหารครับ
อ๋อ
เป็นของพวกทหารทั้งนั้นแหละตอนนี้
แล้วก็ก็จะล้อมลวดไฟฟ้าเนาะ
ครับ
ลวดไฟฟ้า
เป็นของทหารนะได้ปลูกมันปลูกอะไรก็ได้เขาให้ปลูกให้ทำ
ตัวนี้เป็นพื้นที่ทหาร
ครับ
อ๋อ
ของทหาร
ก็คือใครก็มาใช้งานได้
ใช้ได้ปลูกมันปลูกแตงส่วนมากเขาก็มาปลูกแตงเข้าปลูกแตงกัน
ครับ อืม นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับในการเลี้ยงควายเลี้ยงควายของคุณพี่สมศักดิ์นะครับ ก็ส่วนมากก็คือเราก็ไม่มีไม่มีอะไรไม่ต้องดูแลอะไรมากเลยก็คือเช้ามาก็ออกมันมีคอกไหมครับเนี่ย
มีครับอยู่ในนู้น
อ๋อเช้ามาก็เราก็ไล่ออกจากคอกอย่างนั้นแหละครับ
ปล่อยมันก็มา
อืม ตัวนี้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่คือก็เป็นพื้นบ้านพื้นเมืองเลยครับยังไง
ขึ้นมาพ่อพันธุ์ตอนนี้ไม่มีครับ
อืม
เขากลับไป มันไม่สบายเขากลับไปไว้บ้านก่อน
อ๋อครับ คุณพี่ดูแลคนเดียวเลย
ครับ
ก็ถือว่าเก่งมากเลยนะครับ วัวแปดสิบกว่าตัวขนาดเนี้ย แต่ถ้าถ้าเราชินแล้วเนาะ
ครับ
ชินแล้วดูแลก็ไม่ยาก
แต่มันก็เหนื่อย
ส่วนมากเขาจะออกไปตามข้างถนนไหมครับคุณพี่
ออก ถ้าเราไม่ดูก็ออก
อ๋อ
เคยเคยมีรถชน
มีรถชน หมายถึงว่าเราล้อมไฟฟ้าแล้วไม่อยู่เหรอครับหรือไง
ไม่ได้ล้อมันมันแอบไป
อ๋อ <laughs> แอบไปก็มีรถชน
ครับ
แล้วไฟฟ้านี่ใช้เป็นแบบโซลาร์เซลล์หรือว่าเป็นไฟฟ้าการไฟฟ้าครับเนี่ย
นี่เขาไม่ไม่ได้ใช้ไฟฟ้าเขาหลอกไว้ ลวดเฉยๆครับ
อ๋อ หลอกหลอกควายไว้หรือหลอกคน
หลอกหลอกงัวหลอกควายแหละครับ
อ๋อ
งัวควายถ้าเคยช็อตมันก็กลัว
มันก็จะไม่เข้าแล้ว
ครับอย่างควายนี่ก็อยู่คอกช็อตลวดขึงอย่างเดียว
อ๋อ ครับผมครับผม
ไม่กล้าหรอกกลัว
อืม
งัวแล้วไม่ไม่อยู่ไม่เคยโดนช็อตมันก็ดุนขาดหมดเลย
อืม หมายมีการเป็นการหลอกหลอกไม่ให้มันเข้าใกล้
ครับ
ถ้ามันเคยโดนช็อตแล้วก็มันก็ไม่เข้าใกล้แล้ว
ไม่เข้าใกล้เลยกลัวเลยแหละ
อืม
ควายนี่ช็อตอยู่คอกช็อต
คือในแล้วพวกอาหาร พวก อาหารนอกจากหญ้าเนี่ยมีอะไรเพิ่มไหมครับหรือว่ามีเฉพาะหญ้าอย่างเดียว
ไม่มีมีฟาง
มีฟาง
ครับ
ก็คืออยู่ในคอกนู่นเลยใช่ไหมครับ
ครับ
พอดีผมจะไปกาญจนบุรีผมเห็นฝูงควายโอ้โหเยอะมากเลยก็เลยเลยจอดดูแวะดู แถวนี้เขาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเยอะนะคุณพี่เนาะ
เยอะไง งัวงัวเขาเองก็เกือบพันนะ
อืมเจ้าของนี่เป็นของใครครับเนี่ย
มันปิยะ ของสจแหละ
สจ
แล้วก็งัวเขาก็อยู่ที่นี่ห้าหกร้อย
ชื่อว่าอะไรครับ อ๋อตัวนี้คือเราก็รับจ้างเขาอีกทีหนึ่ง
นี่ผมรับจ้างเลี้ยงควายงัวมันก็ไปเลี้ยงก็อยู่ด้วยกันนี่แหละงัวก็มีคนเลี้ยงอีก
อืม แต่ละฝูงก็จะมีคนเลี้ยง
ครับ แล้วก็อยู่ในในเมืองอีกในไร่เหรอ
คุณพี่เป็นคนที่นี่เลยไหม
ไม่ใช่ครับผมคนทุ่งหมอครับ
จังหวัดไหนครับ
พนมทวนครับอำเภอพนมทวน
อ๋อ พนมทวนแล้วมารับจ้างเลี้ยงควายเนี่ย
ครับ ครับ
มาเลี้ยงนานยังครับ
มา ไม่ยังไม่ได้ปีอ่ะ
อืมเพิ่งมา
ผมมามา เช้าเย็นผมก็ขี่รถเครื่องกลับบ้าน
อ๋อ
ไปเขาคอกผมก็กลับ
ก็คือเราก็มีหน้าที่แค่ว่าเอาเอาควายออกมาแล้วก็ดูแลทั้งวัน
มาเลี้ยงอย่างเดียวพอเย็นเข้าคอกเรากลับไปนอนบ้าน
แล้วก็กลับบ้านแล้ว
ครับ
รายได้ดีไหมครับ อาชีพรับจ้าง
ไม่ดีเดือนเก้าพันเอง
เดือนละพัน
เก้าพัน
เงินเดือนเก้าพันแล้วก็มีค่าอย่างอื่นให้ไหมครับ หมายถึงว่าเวลาขายหรือ
ไม่มี
กินอยู่กับเขาอย่างนี้เหรอครับ
เรา
อ๋อ แต่มันก็ดีเนาะหลายๆบางทีหลายๆอาชีพเขาตกงานกันคุณพี่ ที่ผมเห็นมาก็อย่างช่วงนี้โควิดนะครับ โรงงานอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ประกาศเลิกจ้างอย่างเงี้ย มันก็มีแต่ว่าอาชีพนี้มันก็ พออยู่ได้นะคุณพี่เนาะพออยู่ได้
ได้
รับรองว่าเขาไม่เลิกจ้างแน่ถ้าเราเลี้ยงให้เขาดี <laughs>
ไม่เลย
เขาจะหาคนเลี้ยงเพิ่มเรื่อยๆแหละมั้งผมว่า พอตอนเย็นเอาเข้าคอกเสร็จ เราก็หมดภารกิจของเราแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
คือเราจะไปไหนก็เรื่องของเราแล้ว
ครับ
อืม
มีคนเฝ้าอยู่นี่
ครับ นี่เป็นบรรยากาศเลี้ยงควายนะครับ แล้วปัญหาที่เจอนี่มีอะไรบ้างครับ ในการที่เราเลี้ยงไล่อย่างเงี้ย นอกจากจะโดนรถชนตายอะไรอย่างเงี้ย ปัญหาอื่นมีไหมครับ
ไม่มี
เห็นว่าเลี้ยงควายเนี่ยเขาต้องมีเป็นบ่อน้ำอย่างนี้ให้เขาได้เล่นเหรอครับอย่างนี้
ครับควายมันมันร้อนที่ร้อน
อืม
ต้องนอนโคลนนอนน้ำเนี่ย
ต้องมีปักมีโคลนมีอะไรให้เขาเล่น โอเคครับเอาขอบคุณมากๆนะครับคุณพี่สมศักดิ์นะครับ
ครับ ครับ